Submit และนี่คือ Hot Serve กลับมาอีกครั้งนะครับ กับหัวข้อในวันนี้นะครับ ภาพยนตร์คริสโตเฟอร์โนแลนและ iMax นะฮะแต่ก่อนอื่นรายการของเรานะครับ จะมาเสิร์ฟเรื่องราวให้คุณได้เสพนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์การ์ตูนนะครับ เรื่องของกีฬาเศรษฐกิจการเงิน ธุรกิจต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวความเป็นไทยนะครับ หรือเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ เราจะมาเสิร์ฟให้คุณได้เสพเองนะฮะ และถ้าเกิดใครชอบการเล่าเรื่องประมาณนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เราจะมาคอยเล่าเรื่องให้คุณฟังระหว่างที่คุณกำลังรออาหารของคุณมาเสิร์ฟนั่นเองครับผม ผมในวันนี้นะครับ ได้สั่งป๊อปคอร์นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าระหว่างที่ผมรอป๊อปคอร์นมาเสิร์ฟเนี่ย จะได้เสิร์ฟเรื่องราวดีๆให้ทุกคนเหมือนกันนะครับผม แล้ววันนี้นะฮะ เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ก็คือผู้กำกับชื่อดังนะครับ เสด็จพ่อของเรานั่นเองคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ และอาวุธคู่กายของเขา imax ครับผม พูดถึงคริสโตเฟอร์โนแลนกันแล้วกันคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับชื่อดังนะฮะ โดยที่เขามีแววการเป็นผู้กำกับมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ เด็กชายโนแลนเนี่ยสมัยก่อนตอนเจ็ดขวบเนี่ยฮะเขาเริ่มเอากล้องสมัยก่อนของคุณพ่อเขานะฮะ กล้องแปดมิลปึ๊บไขไปเรื่อยๆ ถ่ายตุ๊กตุนตุ๊กตาโมเดลหุ่นยนต์อะไร เหมือนกับเด็กทั่วไปอะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาถ่ายแบบจินตนาการว่าเฮ้ยมันกำลังสู้กันอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะเจ็ดขวบนี่เราทำอะไรเจ็ดขวบเนี่ยผมเล่นไส้เดือน วิ่งไล่จับบอลลูนโป้งเลื่อยเปื่อยอะโดดยางอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆ แต่โนแลน ถ่ายวิดีโอฮะ แปดขวบนะครับ ตัดต่อหนังเขาได้ footage การยิงจรวด มาจากญาติของเขา แล้วเขาเนี่ยเอามาตัดสมัยก่อนก็เอาฟิล์มมาแล้วก็ต่อเอาตัดเป็น frame by frame มาต่อต่อต่อกันอย่างเงี้ยจนกระทั่งนะครับเขาก็โตมาเรื่อยๆเนาะในความสนใจกับการถ่ายทำภาพยนตร์เขาก็ฝันอยากจะเป็นผู้กำกับจนที่เขาได้มาเรียนในมหาวิทยาลัยที่แบบสอนด้านการทำภาพยนตร์แบบจริงจังนะครับ ได้ทำภาพยนตร์สั้นมาเรื่อยๆ จนเขาเรียนจบปุ๊บเนี่ยเขาได้มาทำภาพยนตร์ยาวเรื่องแรกในชีวิตนะครับ ชื่อว่า The Following The Following เนี่ยเปิดตัวมาได้อย่างอลังการนะครับ มีนักวิจารณ์ชื่นชมผลงานไม่ขาดสายเลย เรื่องต่อมาคือ memento เรื่องนี้คือแจ้งเกิดจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นการ เล่าเรื่องที่แปลกใหม่มากๆในสมัยนั้นนะฮะเขาจะแบบไล่ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาคือเรื่องราวจากหนึ่งถึงสิบเนี่ยเขาจะไล่แบบหนึ่ง แปด สาม สอง สี่ เก้า เจ็ดมันจะวนกันไปมาก แต่ว่ามันจะรู้เรื่องนะ มหาวิทยาลัยต่างๆในโลกเนี้ยก็มีการเอาเรื่อง memento เนี่ยไปให้นักศึกษาดูเพื่อที่จะศึกษาวิธีการเล่าเรื่องว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเขาแบบเล่าเรื่องยังไงให้มันแบบถึงแม้จะสลับเรื่องราวแต่ว่าเรื่องก็ยังดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องหลังจาก memento ออกฉายเนี่ยนักวิจารณ์ได้แบบวิจารณ์ได้รับคำชมในแง่ดีอย่างล้นหลามนะฮะทันใดนั้นเองบริษัท Warner Brothers Pictures นะครับก็มีโปรเจกต์ว่าเฮ้ย กูอยากจะเอาซีรีส์ batman กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งจังเลยว่ะ เขาก็แบบจับมือกับโนแลนทำ Batman Begins ขึ้นมานะครับเป็นเรื่องแรก แต่นั่นเพียงเพียงจุดเริ่มต้นฮะ เพราะว่าของจริงอ่ะมันจะอยู่ที่ Batman Dark Knight ครับผม โนแลนได้มีการหยิบเอากล้องฟิล์ม imax มาถ่ายทำเป็นครั้งแรกของโลก เรื่องของเรื่องก็คือ imax เนี่ยเป็นเทคโนโลยีการถ่ายวิดีโอขั้นสูงเลยนะ เรียกได้ว่ามีความพิเศษอย่างมากกว่ากล้องถ่ายหนังทั่วไปนะครับ ภาพสวยกว่าภาพคมกว่าสีสันมันแบบฉูดฉาดชัดเจนมี contrast นู่นนี่นั่น แต่ว่าเรื่องราวที่สำคัญกับเรื่องนี้จริงๆนะคือความชัดของ imax ฟิล์มคือหนังทั่วไปเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่าที่เราดูกันอยู่ในโรงภาพยนตร์นะปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็น สอง เค สี่ เค นะครับ เป็นคุณภาพระดับสูงสุดที่โรงภาพยนตร์สามารถแบบมอบให้คุณได้แล้ว แต่ถ้าคุณฉายด้วยภาพยนตร์ที่ถ่ายทำด้วย imax นะครับ ฟิล์ม imax เนี่ย imax จะสามารถมอบประสบการณ์ให้คุณได้ถึง สิบแปด เค ด้วยกัน อย่างที่สองนะครับ ก็คือเรื่องสัดส่วนภาพโรงหนังทั่วไปเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดสอง บวกลบนะครับ สองจุดสองสาม บ้าง ถ้าเกิดว่าเป็น imax ฟิล์มจะเป็น หนึ่งจุดสี่สาม ต่อ หนึ่ง พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณไปดู imax ฟิล์มนะ แล้วคุณอยู่ตรงกลางจอเลยนะ กลางจอจริงๆนะ ทั้งบนล่างซ้ายขวา เวลาคุณมองตรงไปที่หนังอ่ะ แล้วมองที่จุดตรงกลางอ่ะ ซ้ายขวาบนล่างของคุณอ่ะ จะไม่เห็นขอบเลยนะครับ คุณจะไม่เห็นความดำจากขอบที่เกิดขึ้นนะฮะ นี่คือคุณสมบัติของ imax ทีนี้ทีมงานขอป๊อปคอร์นหน่อย เอ้ย ป๊อปคอร์นมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม โอเค เข้าเรื่องต่อว่าทำไมโนแลนถึงเลือก imax มาเป็นอุปกรณ์ในการถ่ายหนังคู่ใจของเขาเลยนะครับ โนแลนเนี่ยตั้งแต่เขาได้ถ่ายทำ The Dark Knight นะครับ ด้วย imax ฟิล์มไปเนี่ยเขาก็ติดใจไว้ทุกคน ทุกเรื่องหลังจากนั้นของเขานะฮะ ยกเว้น Inception เนี่ยมีการถ่ายทำด้วยกล้อง imax ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Interstellar Tenet Dunkirk นะครับ Dark Knight Rises หรือแม้กระทั่งเรื่องปัจจุบันเนี่ย Oppenheimer ที่กำลังฉายอยู่ในโรงณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการถ่ายทำด้วยฟิล์ม imax เหมือนกัน โนแลนเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์เป็นอย่างมาก และหลงรักในโรงภาพยนตร์นะครับ เขารู้สึกว่าโรงภาพยนตร์เนี่ยให้ประสบการณ์ในการดูหนังไม่เหมือนกับการดูหนังที่บ้าน เพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยอยากเอาทุกอย่างที่มันดีๆเนี่ยอยากให้คนได้เห็นผ่านแบบการกำกับของเขานะครับ และองค์ประกอบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเสียงภาพเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยทุกอย่างจะต้องดีที่สุดสำหรับคนที่ดูอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะดูหนังให้เต็มอรรถรสของผู้กำกับที่เขาอยากจะตั้งใจมอบให้คุณเนี่ยอย่าลืมนะครับไปดู Oppenheimer ในโรง imax กันนะครับ อันนี้ไม่ได้มาขายโฆษณาให้ใครด้วยนะ แต่ว่าผมมั่นใจว่ามันจะมอบประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับคุณได้จริง เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืม enjoy กับหนังและป๊อปคอร์นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกินป๊อปคอร์นแล้วก็จะไปดูหนังนะฮะ แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง SUPMITR นะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้กดไลค์กันเยอะๆนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ กินป๊อปคอร์นและดูหนัง เจอกันครับ enjoy eating ทุกคน บ๊ายบาย